ตัวของ CRC เนี่ยเขาจะมีหน่วยงานกลางที่ทำงานเป็น Back Office ให้ทุกหน่วยธุรกิจเนี่ยแค่หน่วยงานเดียวเพราะว่าเวลาเขาเติบโตเนี่ย ค่าใช้จ่ายหลังบ้านเขาจะไม่ได้โตตามขนาดนั้น
ครับ
ฉันก็คิดว่าในแง่ของ Home Pro เนี่ยจะ ฟื้นตามอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับตัวของ global เนี่ยผลพลอยได้อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือในส่วนของ ราคาเหล็กนะครับ
CPALL ไปแล้วสยามแมคโครไปแล้วนะครับ ไปอีก C หนึ่งดีไหมไปอีก C หนึ่งดีไหมครับ คุณเอกครับ
ครับได้ครับตัวของ
นะ
CRC นะครับตัว Central Retail Corporation นะครับก็
อืม
ถ้าคน ถ้าเรารู้จักกันนะครับตัวไม่ใช่แค่เป็นห้างนะครับไม่ใช่แค่ห้างเซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลเนี่ยเขาจะมีลูกๆเขาอยู่หลายตัวนะครับก็เผื่อนักลงทุนท่านใหม่ ไม่รู้จักตัว CRC นะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาในตลาดได้ไม่นานมากนะครับก็เขาจะมีห้างเซ็นทรัลนะครับมี Power Buy มี Super Sport มีไทยวัสดุนะครับมีห้างโรบินสันนะครับอันนี้คือ
อืม อืม
มี Family Mart ด้วยนะครับก็ในเมืองไทยที่คร่าวๆนี้นะครับแต่ถ้าต่างประเทศก็จะมีอยู่ที่เวียดนามนะครับและตัวที่อิตาลีด้วยนะครับเวียดนามก็จะมี
อืม
ถ้าชื่อเก่าคือ Big C เวียดนามนะครับถ้าชื่อตอนนี้คือ
อืม
Go Mall นะครับของ
ครับ
ที่อิตาลีก็ห้าง Rinascente นะครับ
อืม
ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าตัวของ CRC เนี่ย เรา ชอบตัว CRC มากกว่าตัวของ CPALL ในจุดนี้นะครับเพราะว่า
อืม
ในส่วนของการ ฟื้นตัวเนี่ยโมเมนตัมนะครับจะเห็น ชัดกว่าของตัว CPALL นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปเนี่ยเขาจะมีต่างชาติต่างประเทศอยู่2ที่ที่เวียดนามกับที่อิตาลีเนี่ย
อืม
รวมกันเนี่ยประมาณ 35% ของยอดขายนะครับ ก็ที่เวียดนามเนี่ยแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมีthird wave คล้ายๆเรานะครับแต่ว่าการติดเชื้อเนี่ยก็อยู่ในหลัก
อืม
ไม่ถึง100นะครับต่อวันนะครับก็ยังคุมได้ดีนะครับ
ครับ
ก็ณตรงนี้เนี่ย การฟื้นตัวของตัวธุรกิจที่เวียดนามยังคงดีอยู่นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว ยุโรปนะครับยอดขายอีกประมาณแบบ 5% 7% เนี่ยก็ต้องบอกว่า ก็กำลังจะเปิดเมืองกันแล้วนะครับเดือน6เดือน5เนี่ยก็คิดว่าที่อิตาลีก็จะฟื้นตัว ได้แล้วฟื้นเลยนะครับเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนกันเสร็จแล้วนะครับฉะนั้นถ้ามองมุมนี้เนี่ย
อืม
CRC จะมีรายได้ประมาณ 35% เนี่ย
อืม
ที่น่าจะเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับอย่างชัดเจนนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
เขาจะฟื้นตัวก่อนตัวที่เป็นค้าปลีกในประเทศเพียวๆอย่างตัวอื่นๆนะครับ
อืม ครับ
ฉะนั้น ในแง่ของการปิดเมืองนะครับในแง่ของตัว
ครับ
CRC เนี่ยก็แน่นอนเป็น sentiment ที่ลบลงมานะครับเพราะว่าแน่นอนก็คงโดนกระทบนะครับรายได้ในประเทศ นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยโมเมนตัมของต่างประเทศเนี่ยจะมาช่วยพยุงให้ มันไม่ได้แย่ไปกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเราฉีดวัคซีนกันเสร็จเนี่ย ในแง่ของโมเมนตัมกำไรของ CRC จะเด่นกว่าคนอื่นในประเทศนะครับ
นิดนึงนะครับคุณเอกสิทธิ์ครับคุณเอกขอความรู้ระหว่างบรรทัดหน่อย
ครับ
ผมเป็นคนหนึ่งนะที่ตอนแรกก็ อะไรคือ CPN อะไรคือ CRC ลูกเยอะเหลือเกินนะครับเรา
ครับ
ควรจะมีหลักในการแยกแยะว่าอันไหนคือ CRC อันไหนคือ CPN ยังไงบ้างคุณเอกพอช่วยหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าให้เห็นชัดๆเลยคือนะครับสั้นๆเลยก็คือ
อืม
CRC คือผู้เช่าในห้างนะครับ
อืม
CPN คือห้างที่ให้เช่านะครับ
อืม
เท่านี้แต่ถ้า
อืม
CRC เขาจะมีให้เช่าด้วยแต่ว่าจะเป็นโรบินสัน ถ้าโรบินสันเนี่ย
อืม
CRC เป็นทั้งผู้เช่านะครับแล้วก็คนที่อยู่ข้างในด้วยนะครับ
อืมครับ
ประมาณนี้นะครับ
นะ ซุปเปอร์สปอร์ตกับ Power Buy ของใครครับคุณเอก
CRC เหมือนกันครับ
นะซุปเปอร์สปอร์ตเนี่ยของ CRC Power Buy ก็ของ CRC ด้วยนะครับ
ครับ
เอาละครับคุณเอก CRC เนี่ยนะจุดแข็งสำคัญของเขาจุดหนึ่งที่คุณเอกบอกว่า จะมีตัวช่วยจากธุรกิจของเขาที่ต่างประเทศนะที่เวียดนามก็มีนะครับแล้วก็ที่ประเทศอื่นก็มีด้วย อะไรคือจุดแข็งจุดเด่นเพิ่มเติมของ CRC เนี่ย จะมีเพิ่มเติมอีกไหมที่เรายังแตะเข้าไปยังไม่ถึงพอมีอีกบ้างไหมครับคุณเอกครับ CRC
ครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของ ต่างประเทศก็ ก็ดีของเขานะครับแต่ถ้าอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยตัวของ CRC เขาก็จะมีธุรกิจที่ยังดีอยู่นะครับก็คือตัวของ ตัวไทยวัสดุนะครับไทยวัสดุเนี่ย
อืม
จะเหมือนกับ Global Do Home เลยนะครับ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่เหมือนกันก็คือเขาเนี่ยยอดขายก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับแล้วก็
อืม
เขามีตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะ double สาขานะครับภายใน5ปีข้างหน้านี้นะครับในส่วนของไทยวัสดุในประเทศไทยนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่แค่ว่าห้างเขานะครับแต่จะมีตัวอื่นๆที่เขาจะเติบโตด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวของ CRC เนี่ยเขาเป็นกลุ่มใช่ไหมครับพอเป็นกลุ่มเนี่ย เขาจะมีหน่วยงานกลางที่ทำงานเป็น Back Office ให้ทุกหน่วยธุรกิจเนี่ยแค่หน่วยงานเดียว นะครับฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาเขาเติบโตเนี่ย
ครับ
ค่าใช้จ่ายหลังบ้านเขาจะไม่ได้โตตามขนาดนั้นนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
เวลารายได้มันฟื้น กำไรมันจะเร่งตัวกว่าคนอื่นนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
CRC เนี่ยถ้าฟื้นตัวขึ้นมานะครับปีนี้เนี่ยเขาก็มีการพูดนะครับว่าเขาจะมีการ จัดการหลังบ้านเยอะขึ้นด้วยนะครับมีการ
อืม
merge หลังบ้านมีการจัดการหลังบ้านให้ efficient ขึ้นเนี่ย ปีนี้คงเป็นปี
ครับ
เมืองไทยจัดการหลังบ้านนะครับปีหน้าถ้าเมืองไทยยอดขายฟื้นเนี่ยกำไรเขาจะเร่งตัวขึ้นมานะครับ
ครับ
ฉันก็มุมมองนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นจุดที่ CRC ดูแล้วน่าสนใจกว่าคนอื่นนะครับแล้วก็ ต้องบอกด้วยว่าราคาหุ้นเนี่ย
ครับ
ยังต่ำกว่า IPO นะครับ IPO เนี่ย42 บาทนะครับผม
ครับ ผมมุสาจะยังไม่ย้อนความแล้ว <laughs> ใช่ครับ IPO 42 บาทนะ CRC นะครับหลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์แนะนำซื้อไม่ซื้อหุ้นของ CRC ครับคุณเอกครับ
ซื้อที่ 41 บาทครับ
แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายที่เหมาะสมคือ 41 บาทแต่ยังอย่าเพิ่งบอกนะว่าชอบมากที่สุดในกลุ่มหรือเปล่านะแต่โอ้โหพูดชมซะเยอะเลยอาจจะใช่ก็ได้นะหรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เดี๋ยวเฉลยกันนะครับเอาละครับเราไปต่อกันที่ Home Pro เลยดีไหมครับ Home Pro เลยดีไหมนะครับมองไงบ้างครับ
ครับ ครับผม
Home Pro ครับคุณเอก
โฮมโปรครับก็ต้องบอกว่าเรามองบวกกับเขานะครับแต่ก็แน่นอนเขาจัดอยู่ในกลุ่ม อยู่ในหัวเมืองและก็เมืองท่องเที่ยวนะครับสาขาและยอดขายของเขาเนี่ยเกือบถ้าให้ประเมินไว้นะครับก็คือสาขาและเป้าและรายได้ของเขาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพและหัวเมืองท่องเที่ยวเนี่ยเกือบ 70% นะครับชั้นก็
ส่วนใหญ่
แน่นอนนะครับพอท่องเที่ยวหายนะครับ คนที่เคยใช้บริการเขาไม่ว่าจะเป็นโรงแรมนะครับ ร้านอาหารหรือ Airbnb ที่ซื้อของใช้ ไปใช้ใน สถานประกอบการของเขาเนี่ยก็
ครับ
แน่นอนจะหายไปนะครับ
อืม
แล้วยอดขายเขาคงโดนกระทบนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับที่ตัวของ Home Pro เนี่ยราคาก็จะ ถือว่าไม่ได้ไปไหนเลยในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วพอเปิดประเทศช้าเนี่ยก็
ครับ
ลงมากับเขาด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็
เอ๊ะคุณเอกนิดนึงนะครับฐานลูกค้าส่วนใหญ่ของ
ครับ
Home Pro เป็นใครเพราะมีบางท่านเคยให้ข้อมูลแล้วว่า ถ้าฐานลูกค้า Home Pro ก็คือประชาชนเจ้าของบ้านทั่วไปแต่ถ้าเป็นดูโฮมอ่ะคนที่ไปเดินส่วนใหญ่เป็นช่างเป็นสถาปนิกนะเป็นผู้รับเหมา จริงหรือไม่จริงครับ
จริงครับก็ถ้าทาง Home Pro เขาเคยพูดไว้อย่างนี้นะครับว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยแต่ก็ถ้าดูเป็นในแง่ของสินค้าที่ขายก็ได้ครับสินค้าที่ขายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าซ่อมแซมบ้านนะครับ
อืม อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะการว่าสิ่งที่ เท่าที่เขา track มาเนี่ยลูกค้าของ Home Pro คือ 80% บ้านเก่านะครับมีบ้านแล้วนะครับ
อืม
20% เป็นบ้านใหม่นะครับฉะนั้นเนี่ยก็แน่นอนนะครับ ก็เป็นส่วนบ้านเก่าเยอะกว่านะครับ
ครับ
ทีนี้ อันนี้คือเป็นกลุ่มของวัตถุประสงค์ในการใช้นะครับว่าถ้ามีบ้านแล้วอยากซ่อมแซมเนี่ยก็ Home Pro 80% นะครับแต่กลุ่มของลูกค้าเป็นอะไรเป็นท่องเที่ยวเป็นโรงแรมเป็นอะไรไหมเนี่ยก็อันนี้เขาไม่ได้บอกนะครับแต่ก็ถ้า
ครับ อืม
เราดูยอดขายตามสาขาเขาพอจะนึกออกนะครับว่า ถ้าปีที่แล้วเนี่ย ยอดขายต่อสาขาเดิมเขาลบเกือบ 14% เนี่ย
อืม
ถ้ามองเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวนะครับ ลบ 30-50% นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าแกะออกมาจริงๆแล้วก็รู้ชัดเจนนะครับว่ากลุ่มนี้
อืม ครับ
หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมแต่ดูจากกราฟเนี่ยพยายามจะผงกศีรษะขึ้นมาแล้วบ้างนะ
ครับ
โฮมโปรนะครับ HM Pro มองแนวโน้ม
ครับ
Home Pro จากนี้ไปจะเป็นยังไงครับจะดีขึ้นไหมจะมีอะไรสดใสมากขึ้นไหมครับ Home Pro ครับจากนี้ไปครับ
ครับก็เราเชื่อว่านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยพอ อุตสาหกรรมท่องเที่ยวมันกลับมานะครับคนก็ต้องกลับมา เปิดโรงแรม เปิดร้านอาหารหรือแม้กระทั่งเปิดห้องเช่า Airbnb นะครับฉะนั้นเนี่ยก่อนที่จะเปิดได้เนี่ยมันต้องมีการซ่อมแซม
อืม
มันต้องมีการตกแต่ง เพื่อรอลูกค้าหรือแม้กระทั่งถ้ากลับมาขายดีกลับมาเติบโตอีกครั้งเนี่ยมีการเปิดห้องเพิ่มเปิดโรงแรมเพิ่มเปิด สถานประกอบการเพิ่มเนี่ยก็จะมีลูกค้ากลุ่มที่มาใช้ในสินค้าของ
อืม
Home Pro เยอะขึ้นในเมืองนั้นๆนะครับซึ่ง ในตรงนี้ต้องบอกว่าสาขาของ Home Pro เนี่ยอยู่ในจุด Prime Area ในแต่ละที่เลยนะครับ
อืม
ในกลุ่มหัวเมืองเนี่ย คู่แข่ง
ครับ
รายใหญ่ๆยังจะเป็นไทยวัสดุเองหรือ Global เองเนี่ยก็คงอาจจะมาเปิดสาขาในเมืองอ่ะแข่งกับเขาเนี่ยไม่ได้เพราะว่าหาที่ไม่ได้แล้วนะครับหรือที่ก็แพงแล้วนะครับฉันก็
ครับ อืม ใช่
คิดว่าในมุมนี้เนี่ย Home Pro ถ้า Activity ของการท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยเขาก็จะฟื้นก่อนนะครับฟื้นกับใครก่อนเลยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ฉันก็คิดว่าในแง่ของ Home Pro เนี่ยจะฟื้นตามอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจที่ยังไม่ได้ประเมินไว้ในประมาณการนะครับก็คือเรื่องของ บ้านเดี่ยวนะครับหรือ
ครับ
low rise นะครับที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางกลุ่ม Property อาจจะมีเห็นกันมาบ้างว่ากลุ่ม low rise ขายดีนะครับ ก็
ครับ
อาจจะเป็นผลบวกส่วนหนึ่งนะครับที่พอคนอยู่ในบ้าน low rise เนี่ยแน่นอนของใช้ในบ้านก็เยอะขึ้นกว่าอยู่คอนโดแน่ๆอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็
อืม
อาจจะเป็นผลบวกในระยะยาวก็ได้สำหรับตัวของ Home Pro นะครับ หลังจากนี้นะครับ
ครับ ครับแหมก็กราฟก็ดูดีขึ้นนะเพียงแต่ว่ายังไม่กลับมา ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่200วันซึ่งอยู่แถวๆประมาณ14บาท30สตางค์
ครับ
หลักทรัพย์กรุงศรีโดยคุณเอกสิทธิ์แนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของโฮมโปรครับ
แนะนำซื้อที่ 19 บาทครับ
แนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายโอ้โหให้ไว้ตั้ง19บาททำไมอัพไซด์มันเยอะจังคุณเอกครับ
ครับ ครับก็เราต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ครับ
มันเป็นปัจจัยหลักที่จะ
อ่า
ฟื้นตัวขึ้นมานะครับฉะนั้นเนี่ยยอดขายของ
ครับ
Home Pro เองเนี่ยก็ควรจะฟื้น ไปเทียบเท่าก่อนโควิดได้เร็วด้วยแล้วก็เขาก็มีเป้าหมายที่จะเปิดสาขาเพิ่มนะครับ5-7
อ่า ครับ
สาขาในช่วงปี 2022 เป็นต้นไปด้วยนะครับก็คิดว่าในตรงนี้เนี่ย
ปีหน้า
มันน่าจะทำให้ยอดขายเขาเร่งตัวขึ้นไปได้นะครับ
อืมครับเอาละครับแนะนำซื้อนะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาถามตอนท้ายนะตกลงชอบใครมากที่สุดในกลุ่มนี้นะครับไปปิดท้ายกันที่นะครับ สยาม Global House จำกัดมหาชนเป็นหุ้นตัวสุดท้ายที่จะคุยกันในวันนี้แล้วก็เป็นหุ้นที่นะครับคุณเอกของเราเนี่ย cover ด้วยนะครับสยาม Global House แล้วมี story เรื่องเหล็กด้วยใช่ไหมผมจำได้ตอนราคาเหล็กพุ่งๆเนี่ยบอกเนี่ยซื้อ Global House สิเกี่ยวอะไรอ่ะอ๋อสต็อกเหล็กไว้ราคาเดิมราคาเหล็กมันขึ้นเวลาขายเขาขายราคาใหม่เกี่ยวกันไหมตกลงเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ต้องบอกว่าเกี่ยวครับก็เป็นผลบวกในระยะสั้นนะฮะเพราะว่าสต็อกเขาเหล็กเขาเนี่ยมีประมาณ3เดือนนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าขายหมดแล้วเนี่ยก็
ครับ
quarter ถัดไปเนี่ยถึงแม้จะได้ยอดแต่จะไม่ได้ margin แล้วนะครับ
อืม
ถ้าต้องบอกแบบนี้ครับว่า ตัวของ global เนี่ยภาพรวม จะคนละขากับตัวของ Home Pro นะครับเพราะว่าเขามีสาขาอยู่ต่างจังหวัดเยอะกว่าตัวของ Home Pro นะครับแล้วก็
ครับ
แน่นอนพอคนย้ายกลับไปอยู่บ้านเนี่ยก็แน่นอนอยู่ยาวเนี่ยก็ต้องมีการปลูกบ้านอะไรอะไรบ้างมีตกแต่งบ้านเนี่ยก็ต้องมีใช้บริการนะครับ ทีนี้ก็เป็นผลที่ same store sales เขาก็ดีขึ้นมาด้วยแล้วก็ประกอบว่า farm income ก็ดีด้วยนะครับจารว่าคนก็ยิ่งใช้จ่ายใหญ่เลยนะครับแล้วก็อยู่แล้วคนอยู่ยาวกันเนี่ยก็แน่นอนตกแต่งบ้านนะฮะแต่ทีนี้ผลพลอยได้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือในส่วนของ
อืม ครับ
ราคาเหล็กนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า ราคาเหล็กโดยเฉลี่ยนะครับ Q1 เนี่ยขึ้นเกือบ 30% นะครับชั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้
อืม
กำไรเหล็กของเขาเนี่ย margin เหล็กของเขาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ ยอดขายเหล็กเขาเนี่ยของ
อืม
total sale ประมาณ 15% นะครับ พอเหล็กมันขึ้นเกือบ 30% เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกำไร margin ของเขาเนี่ยของที่เหล็กเนี่ย 10% เนี่ยขึ้นเป็น 20 นะครับ
อืมครับ
double นะครับ แล้วก็ ยอดขายเหล็กเนี่ย จาก 15 เป็น 20% นะครับ พอ 2 อันนี้รวมกันเนี่ยมันก็จะทำให้ในแง่ของกำไร ของเขาเนี่ย เติบโตได้โดดเด่นมากนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วอย่าลืมว่าปีที่แล้วเนี่ยราคาเหล็กไม่ได้สูงนะครับ
อืม
แล้วก็โดนปิดเมืองด้วย
ครับ
ปีที่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย Q1 Global ก็เลยค่อนข้าง ดีขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ถ้าไปดู Q to date นะครับไตรมาส 2เนี่ยต้องบอกว่าราคาเหล็กนะฮะ บวกต่อเนี่ยคือ Q1 บวก
ครับ
year on year 30% เนี่ย ราคาเหล็ก
อา
Q2 เนี่ยบวก 50% นะครับ year on year
อืม
นะครับฉะนั้นโมเมนตัมเหล็กของ
ครับ
มันก็เลยทำให้ราคาของ global ในช่วงเดือน 4 เนี่ยมันก็เลยดูดีขึ้นมาพอสมควรนะครับ แต่ทีนี้แน่นอนนะครับ
ครับ
มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวเรื่องของการที่จีนเนี่ยเขาไป
ครับ
จะบอกมีการ ให้ guidance ออกมาว่าอาจจะมีการเข้าไปควบคุมราคาเหล็กที่ ร้อนแรง
อืม
ขึ้นมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ครับ
ไปคุมราคาเหล็กที่จีน คนก็เลยกลัวว่าเอ้ยถ้าคุมราคาเหล็กที่จีนแล้วเนี่ย ราคามันจะกลับขาลงมาเลยไหมนะครับ มันก็เลยทำให้
อืม
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
global ก็เลยมีการพักลงมานะครับ
อืม
แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยพอ มันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็ ในมุมมองของทางกรุงศรีนะครับ เราก็มองว่า
ครับ
ของในเรื่องของ Farm Income ก่อนนะครับ
ครับ
Farm Income ที่ช่วยหนุน การใช้จ่ายของต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็น cycle นะครับ
ครับ
เป็น cycle ถ้าพี่ยุทธนาน่าจะเคยได้ยินนะครับตัวลานิญญากับเอลนิโยนะครับ
อืม
ในช่วงนี้เนี่ยเราเป็นลานิญญาอยู่นะครับ ก็คือฝนเยอะนะครับ
ครับ
น้ำเยอะ
ครับ อืม
Farm Income ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้รายได้ หรือยอดขายของ global จะดีนะครับ แต่มันจะเป็น
ครับ
cycle แค่ 2 ปีเท่านั้นนะครับ แล้วมันจะจบ
อืม
สิ้นปีนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่า
ครับอืม
เราก็มีการประมาณการเป็นบวกมากๆนะครับ ที่ Same Store Sale ตอนนี้ก็ทำบวกไว้ 5% แล้วเนี่ย ก็คิดว่า
ครับ
reflect Farm Income ที่ดีแล้วด้วยนะครับ แต่ยังไม่ได้ทำเรื่องของเหล็กเข้าไปนะ
อืม
เพราะว่า เหล็กเนี่ยเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างคาดเดาลำบากพอสมควรนะครับ
แป๊บๆครับ
ไม่แน่ใจเรื่องราคาเหล็ก
ครับ
นะครับ ว่าไม่รู้ว่าจีนเนี่ย วันดีคืนดีเขาจะทำอะไรออกมานะครับ
ครับ
แต่ถ้ามองเฉพาะ
อา
Farm Income เนี่ย
ครับ
Target Price นะครับของเราเนี่ยอยู่ที่
ครับ
23 บาทนะครับ
ครับเอาละครับ
แต่ถ้า
เชิญครับ
แต่ถ้าทำเหล็กให้นะครับถ้าสมมติว่ามองว่าเหล็กดี นะครับ
ครับ
ปีนี้ยืนแบบบวก 50% ได้ถึงสิ้นปีเลยเนี่ย
ครับ ครับ
same store sales อาจจะขึ้นเป็นบวก 10% นะครับ
ครับ
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย
นะ
target price ก็จะเป็นประมาณ
ครับ
25 บาทนะครับ
อ๋อบวกอีก2 บาทนะถ้าราคาเด็กยังพุ่งอยู่นะครับ
ใช่ครับ ครับ
ตกลงฟังดูเนี่ยผมก้ำกึ่งนะ ดูเหมือนจะชมแต่ก็ยังมีความกังวลลึกๆตกลงหลักทรัพย์กรุงศรีแนะนำซื้อถือหรือขายหุ้นของสยาม
ครับ
Global House ครับ
เป็นถือราคาเป้าหมาย 23 บาทครับ เพราะว่าเราเชื่อเรื่อง
ครับ
ฟาร์มลานิญาเอลนีโญเนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจนกว่ามาแน่นอนนะครับ แต่ว่าราคาเหล็กเนี่ย
ครับ
เป็น cycle ที่
สั้นกว่า
predict ค่อนข้างลำบากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการประมาณการของเราเป็น
ครับ ครับ
การทำ DCF นะครับ พอทำ DCF เนี่ยมันต้องทำ
ครับ
ระยะเวลา 10 ปีนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพอเป็น
ครับ
commodity แบบเหล็กเนี่ยเราจะค่อนข้างไม่อยากจะใส่เข้าไปในประมาณการนะครับ
ครับ เอาละครับนะครับแนะนำแค่ถือนะแนะนำแค่ถือสยาม Global House นะครับเป้าปลายปีนะครับ23 บาทราคาปิดวันนี้ 22 บาท 20แหมใกล้เต็มแฟร์แต่ถ้าเกิดราคาเหล็กพุ่งๆราคาเป้าหมายอาจบวกเพิ่มได้อีก2 บาทเป็น25 บาทนะครับเอาละครับคุณเอกต้องเลือกแล้วครับถ้าให้เลือกนะครับหุ้นในกลุ่มค้าปลีกมา2ตัวขอลองแชมป์ก่อนลองแชมป์ก่อนนะลองแชมป์ในกลุ่มค้าปลีกคุณเอกเลือกใครครับ
รองแชมป์นะครับ ขอเลือกเป็นตัวของ Home Pro นะครับ ก็เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ สุดท้ายเนี่ยโรงแรมจะมีคนเจ๊ง
ครับ
จะมีคน
ครับ
อะไรเนี่ย สุดท้ายมันก็จะเป็นการเปลี่ยนมือนะครับ พอมันเปลี่ยนมือเนี่ย
ครับ
สุดท้ายเขาก็ต้องเปิด
ก็ต้องซ่อมแซม
ซ่อมแซม ก็ต้องสร้างโรงแรมปรับปรุงนะครับฉะนั้นใน
ปรับปรุง ครับ
Home Pro ยังไงก็มานะครับ แต่ทีเนี้ย โมเมนตัมเนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องรอเปิดประเทศนะครับ
ครับ
แต่มาแน่นอนนะครับ และกาดนะครับ
ครับ ครับรองแชมป์โฮมโปรดังนั้นแชมป์ของกลุ่มคือ
CRC นะครับ ก็มองว่า CRC เนี่ยนอกจากจะมี เรื่องของตัวต่างประเทศที่จะมาแล้วแน่ๆนะครับ
ครับ
เดือน 6เนี่ยมาแล้วนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขามาแล้วนะครับ
ครับ ครับ
แต่ราคายังไม่ไปไหนเลยนะครับ ฉะนั้นก็คิดว่าในแง่ของ ตลาดอาจจะมีมุมมองที่คลาดเคลื่อนกับตัวของ
ครับ
CRC นะครับ ที่
ครับ
กำไรของเขาเนี่ยจะเริ่มประคบหัวตั้งแต่ Q2 เลยนะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะมีปิดเมืองอีกรอบนึงเนี่ย แต่โมเมนตัมเนี่ยมันจะเริ่มเห็นชัดแล้วว่าต่างประเทศฟื้นนะครับ
ครับ
ของไทยเนี่ยอาจจะมี ความไม่แน่นอนแบบที่บอกพี่ยุทธนาไปเมื่อกี้นะครับว่าเอ้ย
ครับ
เราจะ ถึงเดือนไหนเนี่ยเอายังไงนะครับจะฉีดวัคซีนยังไงนะครับแต่
ครับ
CRC เนี่ยไม่ต้องรอนะครับมาแล้วนะครับต่างประเทศนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม
ราคาหุ้นนะตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง น่าสนใจแล้วนะครับในแง่ของ
ครับ
earning momentum นะครับ
เอาละครับนะครับรองแชมป์โฮมโปรนะครับเป้าปลายปี19บาทส่วนแชมป์กลุ่มค้าปลีกในมุมมองจากหลักทรัพย์กรุงศรีก็คือ CRC นะครับราคาเป้าหมายปลายปีคือ41บาทนะครับ